เลเวล6ปั๊บ เลเวล11
ส่วน
เลเวลเต็มนี่เป็นพี่ฟ้าใส
ของเคเนี่ยน่าจะเป็น Monkey King
มังกี้เค
แต่จริงๆผมอยากเป็นโนแมดด้วยนะ
อาจจะเป็น Monkey K หรือ
อยากเป็นโนแมดเป็นมังกี้เป็นเดวเลอร์เป็นเจลไซ
โนแมนมันหลอกไป มึงจะเป็นกี่ตัว
เป็นแม่งทุกตัวเลยอะ
เป็นแม่งทุกตัวเลย
ถ้าเขาอนุมัตินะ
ส่วนของอิดน่าจะเป็นไอเนี่ย
ดีเมนเต็ด
Gamekeeper
Gamekeeper ก็ได้คือ Demented ไอตัวซับที่มันแง่วง่อยอะไรอย่างเงี้ยน่าจะเหมาะกับอิดดี
อิดน่าจะเหมาะนะ
ใช่คุณนี่ปกติคุณเล่นแต่แท้ง
ใช่ปกติเล่นแต่แข้งแต่ตัวจริงของตัวเล็ก
ก็เลยขัดกันอยู่
เลยกำลังขัดกันอยู่
เอาไอ้นี่ไหมล่ะ
ขาเข้ม
โอฟิเลีย
โอฟิเลียเลยเหรอ่ะยังไม่กลัวไปเสกอะไรฮะ
อ้าวเสก
ไม่แต่ผมเลยอยากได้ไอ้นี่
อะไร
Hellbringer ป่ะ
ใช่ Hellbringer แล้วไม้ตายนะไม้ตายเอาเป็นกิลล่าฮะ ทำพ่นไฟว้า
ผมอยากเป็น Hellbringer อะไรอย่างงี้อารมณ์แบบว่า พอปล่อย ultimate เรียก summon มาใช่ไหมเป็นก็อดซิลล่าโอ้โหเท่เลย
ปัญหาคือเล่นเป็นไหมถามก่อนเล่นเป็นไหม
ฮะ ไม่เป็น ไม่เป็นว่ะ ก็นั่นแหละฮะก็นี่แหละเป็นข่าวสาร จากที่เรากำลังจะทำร่วมกับฮอนนะมี Announcer VR Lovely Pet 1แล้วก็มีตัวอวตาร
ใช่
vrzo เดี๋ยวเร็วนี้ครับกำลังอยู่ในช่วง
เป็นเกียรติมากเป็นเกียรติมากถ้าได้ทำจริงๆนี่ผมจะแบบว่า
การคุยดีใจมากดีใจมาก จริงๆแล้วเรา
คือมีหลานโมหลานน่ะ
ก็มีตัวละครของเราในเกมอื่นๆก็มีนะเช่นเกมเศรษฐี
ใช่
เช่นซิตี้ยูอะไรอย่างเงี้ยก็มีแล้วก็มีบ้าง
ใช่ ซึ่งอันนั้นโอเคมันก็เป็นเกียรติเราก็รู้สึกว่าเป็นเกียรติว่าเราเข้าไปอยู่ในเกม
แต่บังเอิญ ฮอนเราเล่นกันจริงจังอะ
ใช่
เลยถ้าเกิดมีตัวของตัวเอง
อิน
เฟี้ยว อิน เล่นทั่วโลกนะโอ้โหอะไรอย่างงี้นะ
อ่ะนี่ก็เป็นข่าวที่มาส่งมาฝากกันนะฮะ
ประมาณนั้นครับ
อ่ะแจ้งก่อนวันนี้เรา
มีอีกอย่างหนึ่งฝากด้วยใกล้แล้วครับเร็วๆนี้เหมือนกัน
ใกล้อะไรใกล้วันอาทิตย์
เป็น LINE Camera LINE Camera รู้จัก LINE Camera ไหมครับ
รู้จักครับ
มันคืออะไร
มันคือแอปที่คู่อยู่กับ LINE
ถูกต้องที่มันจะเป็นแต่งภาพได้
คือ ใช่มันจะแต่งภาพเอาสติกเกอร์มาแปะคือคล้ายๆกับ vrzo Sticker ไกลๆ
คล้ายๆกัน
คล้ายๆกัน
ซึ่งตอนนี้ LINE Camera เนี่ยกำลังจะ อัพโหลดไอ้นี่ลงไปฮะเป็นสติกเกอร์ VR Lovely Pet เหมือนกันหมาแมวเอาไปแต่งภาพได้มีคำ ครบหมดน่ารักมาก
สมมุติว่าเรากินข้าวอย่างนี้ใช่ไหมเราถ่ายรูปข้าวที่เรากินฮะเหลือสเปซไว้นิดหนึ่งเราเอาเชฟโปมานั่งเอาเด็กมานั่ง
อย่าลืมโหลดกันนะครับ ถูกต้องครับ อะไรน่ารัก
สร้างเรื่องราวให้ภาพได้
อะไรก็ว่าไปนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าตัว LINE Camera เนี่ยยอดดาวน์โหลดครบ 100,000 ดาวน์โหลด ทาง LINE เขาจะทำไอ้นี่ให้เราเลยครับ
อะไรครับ
ทำสติกเกอร์ VR Lovely Pet
อ๋อคือเป็นสติกเกอร์ที่ใช้ส่งคุยกัน
เป็นสติกเกอร์ไลน์ ถูกต้องเป็นสติกเกอร์ไลน์ที่เอาไว้ใช้ส่งคุยกันเลยอันนั้นหนึ่งปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับที่เราพูดกันอยู่ตอนนี้
ทำไมฮะ
ปัญหาคือ นี่เราอยู่ใน Garena ฮะเขาใช้ BeeTalk กัน เราเสือกมาโฆษณาไลน์ครับ
แล้วแต่ครับ
ครับกูไปละกูลืม โทษครับ โทษครับโทษครับผมโทษครับลืมครับ
กลับมาจักรยานไหม
กลับมาจักรยานครับลื
กลับมาจักรยานกันดีกว่านะ
ม กำบายกันบีทอล์กอ่ะบีทอล์กก็มีสติกเกอร์ VRZO
ใช่
มีทั้งสองเวอร์ชันอย่าลืมไปโหลดบีทอล์กกันมา
อันนั้นนี่เป็นลายเส้นของคนนะ
บีทอล์กเนี่ยสุดยอด
มอดพิมพ์ฮ่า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  มอดยังขำเลยบุ๋ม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 หาว่าเราดำน้ำ
แน่นอนไม่ได้ร้องเพลง
เรากลับมาที่จุกุยานนะฮะเมื่อกี้ผมพิมพ์แม่งหายไปไหนละพิมพ์ใหม่
เฮ้ยลองให้ user เสนอเดี๋ยวว่าใครจะเป็นตัวอะไร
โอ้
เดี๋ยวงั้นเอาเรื่องนี้ก่อนเลยแล้วกันมาลองเสนอกันดีกว่าว่าเดี๋ยวผมจะตั้งคำถามนะฮะว่า ทับ
นี่
พี่ทัพทิม
น่าจะเป็นตัวอะไร
น่าจะ เป็นตัวอะไร
น่าสนน่าสนครับ
คืออันนี้สีช่องนี้จะเป็น skin อย่างแรกเลย เป็นอะไรเดี๋ยวเฮล ข้อสองก็เป็น
โอ้
ฮะเพลอีกอันนึงอ่ะ เอ้ยวันนั้นผมคิดอยู่ไอ้นี่เอโลเนีย เอโลเนียอันที่สามอลูน่าเคลี้ยงไก่ อันที่สี่อะไรอันนั้นอาเทเชียป่ะ
ไม่ใช่บอกว่าไม่ใช่ดิ
อีกตัวหนึ่งอะไรวะ
ไพโลไพโลไพโล
ไพโลแมนเซอร์ไพโลแมนเซอร์ ฮึบอ่ะพี่ทัพทิม
เฮ้ยแต่เอ็มแพดก็น่าเป็นนะ
มันเล่นไม่ได้
เอาเหรองั้นไม่เอา
ต้องเป็นตัวที่ทัพทิมเล่นด้วย
เออใช่
พี่ทัพทิมควรจะเป็น skin เขาเรียกว่าอะไรเป็นอวตารไหนของสี่อันนี้ปุ๊บ เอโลเนียนี่ก็อาจจะเป็นอารมณ์แบบ Let it go Let it go อารูน่านี่ก็น่าจะถือไก่ที่ผมคิดไว้นะถือไก่แล้วถ้า
เวียงไก่เหลืองเหลือง
เคลี้ยงนี่เป็นไก่ลอย โอ้ไพโลไม่ได้แต้มเลยอะ อารูน่ามาแรงนะอารูน่า
เขาดูจากการเล่นของนักทีมที่ว่าเล่นตัวไหนพอจะได้
ว่าอารูน่านี่มันเล่นง่ายหน่อย เนอะ
น่าจะเป็นไปได้ดูหน้า
ใช่ แล้วมันก็ตัวมันค่อนข้างฮิตด้วย
แต่
ใช่ใช่
อลูน่าเห็นได้ยินมาว่ามันมีเรื่องลิขสิทธิ์ไม่ใช่เหรอฮะ
อันนั้นน่ะมันเป็นลิขสิทธิ์กับหนังแต่ว่าเราไม่รู้เราคิดลอยๆไปก่อนเลย
หนังเรื่องอะไรฮะ
หนังอะไรไม่รู้
ไลออนคิงฮะ อะไรฮะ
มันเป็นหนังเกรดบีอะเรื่องอะไรไม่รู้เป็นนางเอกมันจะเป็นอลูน่า
เหรอ โอ้เหรอ
ใช่
อ๋อ
อลูน่ามาท้าท่า
มาที่พี่ปลื้ม
เดายากว่ะ
พี่ปลื้มควรเป็นตัวไหน หนึ่ง
อลูน่า
เฮ้ย
รา
ใช่ลาผมชอบเล่นลา
อมันรา
มันลา
แต่ยังนึกไม่ออกว่าจะเอาตัวเองมาใช้ยังไง
สองโซลสติส พ่อพี่ปื้มนี่ก็เล่นโซลสติส
มีคนบอกว่าอยากเห็นเป็นพีเดด้วย Shadow Blade เงี้ย
Shadow Blade นี่ผมว่าก็เข้าอยู่นะ Shadow Blade C อะไรดีอ่ะ
เฮลบิงเกอร์ไปยังก็ซิล่า
ไม่เอาคงไม่ได้หรอก
เออว่ะแต่แม่งน่าโดนลิขสิทธิ์ญี่ปุ่น
อีกตัวน่าจะเป็น
มันมีที่เพื่อนเล่นจะมีช้างคาเคน
แลลลี่ได้ไหม
ไม่ไหว
มันแลลลี่มันยังดูเป็นนักรบไงมันไม่ขัดมากอ่ะ
อะไร
945
แฮมเมอร์สตอมว่ะ
อ่ะแฮมเมอร์กลางๆไป
มีบอกแฮมเมอร์มีคนบอกแฮมเมอร์
พี่ปื้มคนเป็นตัวไหนครับ
อ่ะลองดูลองคิดดูว่าตรงไหนจะเข้าจะเหมาะกับตัวพี่ปื้มมาก
Shadow Blade Shadow Blade นี้เข้าเลยนะ
แต่เทอร์เวทน่าจะเหมาะนะรูปร่างแล้วก็ทรงท่าทางนี่
ใช่แล้วคือเขาเล่นแท้งไง
ได้เลย
Shadow Blade เขาก็ยังเล่นเป็นแท้งได้
ใช่แล้วเขาเล่นแท้งด้วย
เดี๋ยวจะลองเสนอไป แต่โซติสไม่ได้แต้มเลย
เชดเบรด
มาที่ KK บ้าง
74% น่ะ
KK ควรเป็น
สรุปของผมได้อะไรเมื่อกี้
ตัว
เชดเบรด
Shadow Blade
จริงเหรอเฮ้ยแต่ผมเล่นได้นะ
ได้มันเล่นเป็นแท้งไงมันเล่นง่าย
แล้วมันเหมาะด้วย
ชาโดเบกผมเล่นได้ดีดีดี
KK คนนั้นตัวไหน Monkey K หรือว่า อะไรคุณอยากเป็นอะไรอีก
มอสบอกเพร์ลมอสบอกเพร์ล
เฮ้ยเต่าไหม โมอสโตโตไหม
มอสบอกเพร์ลอันนี้โนแมส
โนแมด
สองตัวยอดฮิต
บับเบิ้ล
ไอเต่าบับเบิ้ล แต่นี่คือขัดคนละสายข้างบนเลยนะใช่ไหม
ไม่เป็นไรแต่ว่า character มันยังได้ไงเพียงแต่ว่ามันเป็นแมว แต่แมวมีกระดอง
มีกระดอง
เฮ้ยกระดอง
กระดอง
อีกตัวหนึ่งอะไรดีเดโว
อีกตัวหนึ่ง เดวโวเหรอและเป็นแมวตัวอ้วน เฮ้ยน่าสนใจ
ใส่ชุดแมวตัวอ้วนๆ
ลองดูอ่านหน้าแชทอะ
เพราะว่าเดโวนี้ก็คือแบบว่าเป็น character ของคุณเหมือนกันชอบเล่น มาพี่เคเคคุณเป็นตัวไหน
มีคนบอก
เฮ้ยมีคนบอกบลิสว่ะเป็นแมว
แต่นั้นมันแมวอยู่แล้วอะแล้วผมไม่เคยเล่นเลย
เนี่ยเคเคก็ต้องเหมาะกับมังกี้เคแน่นอน
โอ้โห
มันเป็นสัญลักษณ์ของคุณเลยอ่ะ
ไป2,000เลย
ใช่คือคะแนนนี้ทิ้งห่างมาก
กูที่แรกผมคิดว่าโนแมสจะมาสูสีบ้างนะ
ไม่คุณดังด้วยมังกี้ไง
เหรอ
คือเวลาเราโชว์แมทเราอย่างคุณเล่นมังกี้บ่อยอย่างผมเล่นฟินบ่อย
อ๋อเล่นแต่มังกี้ใช่ ใช่ใช่
มาที่กู
แต่สองนี่เป็นมังกี้เก
จอร์จี้ ควร เป็นตัวไหน ตัวแรกนี้ผมคิดไว้เทเบิลฟริน
โอเคได้เลย
ของเคได้มังกี้เค
น่าว่าละ
เกือบ 90%
เพปเบิล มีดีโวอีกตัวอ้วนๆ
ไอ้นี่อันนึง
แพนด้า
เป็นแอมโมเนียม
เพปเบิลก็คือหินโยนฟินเดโวแพนด้าผมควรจะเป็นตัวไหนครับ โอ้คะแนนผมสูสีมากเลยว่ะ
เออแม่งสามอันมีเดโวนอนตัดทิ้งเลย
โอ้แต่ฟินก็ยังเยอะอยู่นะ
เป็นไปไกล เป็นเพโบ
ทั้งที่จริงๆอ่ะฟินกับรูปร่างอ่ะไม่ค่อยเหมาะกันนะแต่
เออ
character ก็ไม่ค่อยเหมาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องภาพจำผมว่า
นั่นน่ะดิ มันไม่เกี่ยวกับ character เกมแล้วตอนนั้น
ใช่
มันเป็นภาพที่คนเล่นตัวอะไรแล้วก็รูปร่าง
ติดอะไร
โอ้ยนี่ไงอยู่เนี่ยจอร์จหยิบหนังสือติ๊กเกอร์หน่อยเอาให้พี่ซัน
เขาบอกว่าเคมาแต่เสียง
นี่หนังสือ
ไหน
อยู่ใต้ อ้าย
อะไรวะ
นี่
เอ้าบอกสิ
อยู่นี่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
เอ้านี่ไงล่ะรู้ให้หมดไอ้เหี้ย
โอเค สุดท้ายพี่อิสระฮาตะ ที่เมื่อวานมาทำงาน 5 โมงเย็นแล้ววันนี้ยังไม่มา
Gamekeeper Gamekeeper
อิสระฮาตะควรเป็นตัวไหน ที่ผมคิดไว้ให้เขาคือ Gravekeeper แล้วไอ้ท่าไม้ตายที่มันเรียกผีมาเป็นท่าป้องคิงหยาง
อ๋อ
เรียกคนมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ได้อยู่
Gravekeeper แล้วก็ Demented
เออ
Shaman เพราะว่ามันตัวเล็กๆแก
มันง่องๆอ่ะง่องๆอ่ะ
แล้วกูคิดอีกอันหนึ่งให้มัน อูกี้
เอออุกี้
กดไม้ตายแล้วเป็น
น่าจะเหมือนคนบ้า
คนบ้าแก้ผ้าวิ่งอะ
ได้อยู่ได้อยู่
อูกี้ แล้วก็ อะไรตัวเดียว
เนี่ยอ่านผมอ่านหน้าแชทอยู่รอคนพิมพ์มาอยู่ว่าตัวอะไร
อ่ะลองพิมพ์นิมโฟล่ามอสบอดนิมโฟล่า
นิมโฟล่าผมว่ายังไม่เหมาะมัน เล่นไม่เป็นแล้วก็ เป็นนกส่งของ ใครว่าบอกเป็นนกส่งของไอ้เหี้ยหยิบเห็นนี่ร้องให้ตายห่าเลยเนี่ย เนี่ยวะ
นกส่งของจากคุณแหวงคานำกันหนุ่ม
แหวง กันนำหนึ่ง
แหวงกันนมหนึ่ง คุณดูถูกเพื่อนผมมากเกินไปนะฮะ
เหี้ย นกส่งของ
พาราไซพาราไซก็เหมาะนะ
พาราไซด็อกเตอร์ เห็นไหม
เอาเฮียโพกูหายอีกแล้ว คุณอ่านไปก่อนนะผมพิมพ์ก่อน
อีกคนบอกเป็นคีปาก
หนึ่ง อะไรนะ Gatekeeper Demented Shaman แล้วก็อูกี้นี่ผมชอบมากค่อนข้างคลิกเลย
น่าจะเหมาะ
อีกตัวหนึ่งเอาเป็น
มีคนบอกอัมบาดอน ไอ้บอดอนมันแข็งแกร่งไปอ่ะ
ใช่
ไม่เหมาะกับไอ้ มันเป็นคนเหมือนคนบ้า กำลังคิดถึงอวตารฮีโร่ตัวไหนที่มันบ้าๆอยู่ นี่มันแหละ
สเกลไม่ได้ เป็นผีมอสบอกเป็นผี ผีคืออะไรอ่ะผีคือไอ้ Defiler เหรอ
เออดีไฟเออร์เหรอ
อ่ะ แล้วพ่นกลิ่นปากไง
เออเฮ้ย
Defiler สะกดนี้ป่าวะเอา ไม่แน่ใจตัวสะกดไป
ลองดู
นะอูกี้นะคนบ้าแก้ผ้าวิ่ง
โอ้โหแม่งนำผู้โด่งเนี่ยขาดเลย
เหมาะอันนี้เหมาะ
โอ้โหโอ้โห90 เซนน่ะ
พุ่งยิ่งกว่าคุณอีก
อืม น่าจะเหมาะแหละ
อูกี้
88เป็นกบในป่า
เป็นกบในป่าไอ้เหี้ยนี่เป็นขี้ป่ายังไม่ได้เลยนะ
ไม่มีใคร ใครฆ่าใครก็แตะไม่ได้
โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราก็จะ คุยกับเขาต่อไปว่าเขามันมีความเป็นไปได้มากแค่ไหนหรืออะไรไงอย่างนี้ตอนนี้เราก็มากระจายข่าวไว้ก่อนดี
ถูกต้อง
แต่ Announcer เนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้มากกว่ามั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่
จริงๆก็อยากให้ออกมาคู่กันนะเพราะว่ามันก็น่าจะมีอะไรเพิ่มขึ้น
โอ้
เฮ้ยอะไรอะมาหกมงกุฎ6 อันเลย
ขอบคุณมากนะฮะ
คุณปุ๊ก
คุณปุ๊ก
ให้มงกุฎมาฮะ600 อันเย็ดเป็ด
6 อันครับ
เออ6 อัน6 อัน
แล้วขอบคุณน้องคนอื่นด้วยนะครับเปา